เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นอ่ะ ตัว พอลิเมอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สอง นะครับผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์ อันนี้ก็จะเป็นตัวของยางนะครับ ก็จะเห็นได้นะอันเนี้ยอย่างเงี้ย ตัวหัวปากกานี้ก็เป็นยางเหมือนกัน ก็จะเป็นพอลิเมอร์อีกชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับ สำคัญมากๆ เพราะว่าแบบภาคใต้เราก็มียางพาราเยอะถูกไหม นะครับ ยางก็เหมือนพลาสติกนะครับ ก็จะมียางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ เอ๊ะไม่ใช่สิ ไม่เหมือนพลาสติก ยางก็จะมียางธรรมชาติและยางสังเคราะห์นะครับ พลาสติกไม่มี พลาสติกมีอ่าเทอร์โมพลาสติกและเทอร์โมเซตขอโทษนะเมาเล็กน้อย อ่ะมาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวแรกจะเป็นตัวของยางพารา ยางพาราเนี่ยเป็นยางธรรมชาตินะครับ เป็นยางธรรมชาติ เกิดจากโมโนเมอร์นะครับ มันเป็นโพลิเมอร์ถูกไหมก็จะมีโมโนเมอร์ของมัน โมโนเมอร์ของยางพาราเนี่ยชื่อว่าไอโซพรีน ก็จะเกิดจากไอโซพรีนเนี่ยจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ มารวมกันเป็นพอลีไอโซพรีน ไอโซพรีน นะครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มารวมกันเป็นพอลีไอโซพรีนนะครับ อ่า ตัวโครงสร้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวไอโซพรีนนะครับ มารวมกันกลายเป็นพอลีไอโซพรีนแบบนี้นะครับ ตัวไอโซพรีนเนี่ยก็จะมีสังเกตว่ามีห้าคาร์บอนนะครับ มีห้าคาร์บอน มีสองพันธะคู่ มีห้าคาร์บอน มีสองพันธะคู่นะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับ ก็จะเห็นว่า อ่า ไอตัวพันธะคู่เนี่ย มันกลายเป็นแบบนี้ พันธะคู่กับเดี่ยวตรงนี้ครับ มันสลับกันถูกไหม จากคู่เนี่ยกลายเป็นเดี่ยว จากเดี่ยวกลายเป็นคู่ แล้วก็จากคู่กลายเป็นเดี่ยวแบบนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับมันแตกพันธะเพื่อไปต่อกันนะครับ แล้วมันแตกพันธะแล้วเชื่อมพันธะใหม่ ไปไปมาๆก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวของพอลีไอโซพรีนนะครับ อันนี้จะเป็นหน่วยย่อยของมัน เรียกว่าไอโซพรีน อยากให้จำโครงสร้างของตัวไอโซพรีนได้นะครับสำคัญนะครับ อ่า ตัวสมบัติของยางเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ เพราะว่าโครงสร้างของยางเนี่ยมีลักษณะม้วนขดไปมาเป็นวง แล้วก็บีบเป็นเกลียว อีกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าสมบัติกับโครงสร้างเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันเสมอสำหรับตัวพอลิเมอร์ อ่ะ อันนี้จะเห็นว่าตัวยางเนี่ยมันบิดเป็นเกลียวถูกไหมครับ บิดเป็นเกลียว พอเวลาถูกดึงได้ปุ๊บเนี่ย พอพอถูกดึงมันก็จะเป็นเส้นตรงถูกไหมครับ พอปล่อยปุ๊บมันก็บิดเป็นเกลียวได้เหมือนเดิม มันก็เลยมีความยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่ามันโครงสร้างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ก็เลยมีความยืดหยุ่น นี่จะเห็นว่าโครงสร้างกับ สมบัติเนี่ยเกี่ยวข้องกันเสมอ นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างโครงสร้างของยาง ยางพาราเนี่ย ยางพาราเนี่ยครับ จะมีความต้านแรงต้านทานแรงดึงสูงนะครับ แล้วก็ทนต่อการขัดถู คือยางแต่ละชนิดเนี่ยจะมีสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ ตัวยางพาราเนี่ยจะต้านแรงดึงได้ จะต้านแรงดึงได้ดีนะครับจำไว้ แล้วก็ทนต่อการขัดถู ยางก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉนวนที่ดีนะครับ ทนน้ำ ทนน้ำมัน แต่ไม่ทนตัวทำละลายอินทรีย์กับน้ำมันเบนซินนะครับ อันนี้ไม่ทนนะครับ เอามาใส่ปุ๊บมันละลายเลยนะครับ ตัวยางพารา แล้วก็เมื่อได้รับความร้อนเนี่ย มันก็จะเหนียวแล้วก็จะอ่อนตัวลงนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าโครงสร้างมันยังยืดหยุ่นได้อยู่ใช่ไหมพอเวลาความร้อนได้โดนความร้อนใช่ปะมันก็เลยแบบขยายไง ขยายมันก็เลยอ่อนตัวลง อ่า ก็โครงสร้างก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าโครงสร้างมันยืดหยุ่นได้โดนความร้อนมันก็ขยาย ก็เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็จะแข็งและเปราะเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิห้องนะครับ จะแข็งและเปราะเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง ก็คือ มันต้องการแบบความอุณหภูมิสูงๆหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้แบบมันยืดหยุ่นได้ ถ้าสมมติอุณหภูมิต่ำมากๆ พันธะมันจะไปชิดกันมาก พันธะมันก็จะไปชิดกัน มันก็เลยแข็งนะครับ แต่ว่ามันจะเปราะนะครับ อะไรที่มันแข็งไปมันก็แบบไม่ดีนะครับ อ่ะ ทีนี้อันนี้ตัวเมื่อกี้เป็นส่วนของยางธรรมชาติใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่ามีสมบัติบางอย่างที่แบบยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เขาเลยนำยางธรรมชาติเนี่ย มีคุณสมบัติที่จำกัดจึงนำมาปรับปรุงคุณภาพให้มีสมบัติที่ดีขึ้นนะครับ อยากได้สมบัติที่ดีขึ้น ก็คือเมื่อนำยางเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับกำมะถันที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดหลอมเหลวของกำมะถันนะครับ ก็คือเอามาทำกับกำมะถันที่มันเหลวๆอยู่ครับ อุณหภูมิจุดสูงกว่าจุดหลอมเหลวของกำมะถัน ก็คือจะได้กำมะถันเหลวนั่นเอง ถ้านำยางมาทำปฏิกิริยากับกำมะถันที่อ่ากำมะถันเหลวนะครับ ก็จะได้ยางที่มีความคงตัวนะครับ ที่อุณหภูมิต่างๆเพิ่มขึ้น มันจะมีสมบัติคล้ายๆเดิมมากขึ้นนะครับ ความคงตัวก็คือสมบัติไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ สมบัติไม่ค่อยเปลี่ยน สมบัติไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทนความร้อน ทนแสง แล้วก็ทนตัวทำละลายได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสมบัติของยางที่ปรับปรุงแล้ว โดยใช้กำมะถันนะครับ กระบวนการนี้เรียกว่า vulcanization นะครับ vulcanization vulcanization นะครับ ก็คือเติมกำมะถันลงไปในในยางทำให้คุณภาพของยางมันดีขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเดิมคุณภาพของยางคุณสมบัติเนี่ยมันจำกัด เขาเลยอยากทำให้ยางเนี่ยมีสมบัติที่ดีขึ้น ก็คือคงตัวมากขึ้น ทนร้อน ทนแสง ทนตัวทำละลายได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า แต่ว่า ถึงจะปรับปรุงคุณภาพยางแล้วเนี่ย ในเนื้อยางก็ยังมีโปรตีน น้ำตาล หรือว่าองค์ประกอบอื่นที่ทำให้ยางไม่ทนต่อแสงแดด ออกซิเจน แก๊สโอโซน แล้วก็ตัวทำลายอินทรีย์บางชนิดอยู่ ความร้อนความเย็นจัดก็ไม่ทนเหมือนกัน นี่เห็นไหมไม่ทนแต่ไปหมดเลย เพราะว่าตัวยางมันได้มาจากธรรมชาติใช่ไหมครับ ตอนเรากรีดออกมาเราก็ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรไว้อยู่บ้าง ทำให้ไอตัวของสิ่งเจือปนเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้ ตัวยางเนี่ยมีสมบัติที่แบบไม่ทนต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแดด ออกซิเจน โอโซน ตัวทำลายอินทรีย์ ความร้อนหรือความเย็นนะครับ เขาทำอย่างไรครับ เขาเลยมีการผลิตยางสังเคราะห์ขึ้นมานะครับ ผลิตยางสังเคราะห์ขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อให้มีสมบัติเหมาะสมกับการใช้ งานบางประเภทนะครับ ก็อย่างที่ว่ากันไปว่าตัวโครงสร้างกับสมบัติเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันเสมอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างขึ้นมา ปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้มันดีขึ้น เพื่อให้สมบัติเหมาะสมกับการใช้งาน อ่ะก็จะได้เป็นประเภทของยางสังเคราะห์นะครับ ตัวอย่างยางสังเคราะห์อ่ะตัวแรกก็จะเป็นตัวยางยาง ไอ อาร์ นะครับ ยาง ไอ อาร์ ก็คือจะเป็นตัว isoprene rubber นะครับ I มาจาก isoprene R มาจาก rubber จะเป็นตัวยาง ไอ อาร์ ก็คือเป็น isoprene rubber โครงสร้างเนี่ยของ isoprene rubber เนี่ย จะใกล้เคียงกับยางธรรมชาติ จะใกล้เคียงกับยางธรรมชาติ มีสิ่งเจือปนน้อยนะครับ มีสิ่งเจือปนน้อย เพราะว่าเราสังเคราะห์ขึ้นมาไม่ได้ขุดมาจากธรรมชาติ มันก็เลยมีสิ่งเจือปนที่น้อยกว่า คุณสมบัติก็เลยสม่ำเสมอทั้งก้อน เพราะไม่มีสิ่งเจือปน แล้วก็มีสีขาว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาง ไอ อาร์ นะครับ คือยางพาราธรรมดาก็จะเป็นยางที่เกิดจากไอโซพรีนถูกไหม ยางธรรมดาเกิดจากตัวไอโซพรีน เขาแต่ว่าตัวยางพาราธรรมดาเนี่ยจะมีสิ่งเจือปน เขาเลยทำยาง ไอ อาร์ โดยเอาไอโซพรีนมาทำเองเลย มาทำยางขึ้นมาเอง ก็จะได้ยางที่มันไม่มีสิ่งเจือปนนะครับ มีสิ่งเจือปนน้อยลง คุณสมบัติสม่ำเสมอทั้งก้อนและมีสีขาว นิยมมาทำอะไร ก็นิยมเอามาทำจุกยางนะครับ จุกนมยาง แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ อ่า อันนี้เป็นตัวของยาง ไอ อาร์ คล้ายๆกับยางธรรมชาตินะครับ แต่ว่า สิ่งเจือปนเนี่ยก็จะน้อยกว่า สอง สองเนี่ยจะเป็นตัวของยาง เอส บี อาร์ ตัวของยาง เอส บี อาร์ นะครับ เอส บี อาร์ ย่อมาจากสไตรีนบิวตาไดอีนนะครับ สไตรีนบิวตาไดอีน rubber เกิดจากอะไร เมื่อกี้ไอโซพรีนเนี่ยเกิดจากโมโนเมอร์ของไอโซพรีนนะครับ ยาง เอส บี อาร์ ก็เกิดจากโมโนเมอร์ของสไตรีนบิวตาไดอีนนะครับ ก็ตรงตัวนะครับ มันชื่อยางสไตรีนบิวตาไดอีน rubber มันก็เลยเกิดจากโมโนเมอร์ของตัวสไตรีนบิวตาไดอีนนะครับ มารวมกันเป็นพอลิเมอร์ มารวมกันเป็นพอลิเมอร์นะครับ คุณสมบัติของยาง เอส บี อาร์ เนี่ย ทนต่อการขัดถูสูงมากๆนะครับ ขัดถูสูงมากๆ แต่ทนแต่แรงดึงต่ำ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดรู้สึก เขาก็จะไปทำแบบพื้นรองเท้าอะไรเงี้ย อ่ะเห็นไหมจะทำพื้นรองเท้า ทำท่อสายยาง ทำสายรัด สายพาน ยางปูพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอะไรที่แบบมันต้องไปขัดถูเยอะๆนะครับ ก็เขาเลยก็จะเป็นตัวอย่าง เอส บี อาร์ สไตรีนบิวตาไดอีน นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถศึกษาโครงสร้างของพอลิเมอร์ได้นะครับ ก็ถ้าเราเรียนสูงไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าอ่ะโมโนเมอร์ที่ต่างกันเนี่ยมันให้สมบัติที่ต่างกันอย่างไร แล้วเราก็จะรู้ว่า เอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้เพื่อให้ได้คุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างส่วนตัวของยางก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้จะเป็นคำถามชวนคิดจากหนังสือนะครับ ยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์เนี่ย มีองค์ประกอบและสมบัติที่เหมือนและต่างกันอย่างไรนะครับ ยางธรรมชาติมีองค์ประกอบและสมบัติที่เหมือนและต่างกันอย่างไร ก็คือตัวยางพาราเนี่ยครับ ยางพารานะครับ อ่า ก็จะมียาง ไอ อาร์ นะครับ ไอโซพีน แล้วก็ ยาง เอส บี อาร์ นะครับ สามตัวนะครับ อันนี้ของโมโนเมอร์นะครับ ตัวโมโนเมอร์ของยางพาราเนี่ย ก็จะเป็น ไอโซพีนนะครับ ตัว ไอ อาร์ ก็จะเหมือนกันเป็นไอโซพีนถูกไหม แต่ว่า เอส บี อาร์ เนี่ยเป็นสไตรีน สไตรีนอะไรครับ สไตรีนบิวตาไดอีน จะเห็นว่าโมโนเมอร์มันต่างกัน แล้วแต่ชนิดของยาง อันนี้เป็นยางธรรมชาติ อันนี้เป็นสังเคราะห์นะครับ ก็จะเห็นว่ายางธรรมชาติกับยางสังเคราะห์ อาจจะไอตัวโมโนเมอร์อาจจะเหมือนกันก็ได้ หรืออาจจะต่างกันก็ได้ นะครับ ทีนี้สมบัติ สมบัติ สมบัติก็ยางพาราเนี่ยสิ่งเจือปนมันจะเยอะนะครับ สิ่งเจือปนจะเยอะ นะครับ สมบัติก็อาจจะไม่สม่ำเสมอทั้งก้อน อันนี้ก็คือตัวยาง ไอ อาร์ เนี่ยคุณสมบัติก็จะสม่ำเสมอกว่า คุณสมบัติดีกว่านะครับ อ่า ทีนี้ยางพาราเนี่ยกับยาง ไอ อาร์ เนี่ยสมบัติคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะทนต่อแรงดึง ทนแรงดึงนะครับ ส่วนยาง เอส บี อาร์ เนี่ยเขาจะทำมาเพื่อให้ทนการขัดถูนะครับ ทนการขัดถู ก็จะเห็นว่าไอ้ไม่ว่าจะเป็นยางธรรมชาติหรือยางสังเคราะห์เนี่ย สมบัติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวโมโนเมอร์ของมันเป็นอะไรนะครับ ตัวโมโนเมอร์ของยาง เอส บี อาร์ ทำให้ทนต่อการขัดถู แต่ยางพารากับยาง ไอ อาร์ เนี่ยทำให้ทนต่อแรงดึง นะครับ แต่ยางแต่ยางสังเคราะห์เนี่ยมันดีกว่ายางธรรมชาติอย่างไร ก็คือสิ่งเจือปนเนี่ยก็จะน้อยกว่านั่นเองทำให้คุณสมบัติเนี่ยมันสม่ำเสมอทั่วกันทั้งก้อนนะครับ อ่ะยางก็จะมีประมาณนี้นะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กำลังศูนย์กำลังศูนย์เลขฐานไม่เป็นศูนย์เป็นอะไรได้เลย
อย่าลืมทบทวนความรู้กันนะคะ อ้ออย่าลืมโหลดแอป Nestle School ด้วยค่ะ